โอเคท่านผู้ชมแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกม Garrymod นะฮะท่านผู้ชมแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะเสก พี่ต้ะยมทูตถึงเป็นคนชาวไทยนะฮะจริงผมเป็นเป็นคนไทยนะผมไม่ใช่คนกัมพูชา <laughs> เดี๋ยวคนดูแม่งบอกว่ากูเป็นคนกัมพูชาหรือเปล่าสำเนียงอย่างนี้นะจริงๆกูไม่ใช่คนกัมพูชานะกูเป็นคนไทยนี่นิดบอกที่จะวิ่งหนีก็จะเป็นพี่ต้ะยมทูตนะผู้ชมไม่ได้ผมอัดคลิปแป๊บเดียวอัดไม่นาน ผมจะเสกพี่ต้ะไกลๆ เป็นฟูนา แต่อยู่เข้ามาสิครับไอพี่ตายมาทูตเออท่านผู้ชมผมมีอะไรจะบอกพี่ตาเขาในชีวิตจริงเขาเสียไปแล้วนะ เราจะขับรถดีไหม ขับรถ นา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  เดี๋ยวผมขอติดแสงไฟก่อนมันดูแบบว่ารถมันดูมืดๆอะ แสงไฟอยู่ไหนวะ ลูกโป่งปุ่มกด นี่แสง นี่ เราติดแค่นี้ก็น่าจะสว่างละ รถกูเนี่ย อืมโอ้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  ไอ้กูว่าเราขับรถหนีดีกว่า โอเค กูว่าพี่ตายมาด้วยเนี่ย พี่ตามมาแล้ว เป็นอะไรวะพี่ตาเราลองสู้พี่ตาดูดีไหมผมว่าเราเราสู้ไหวนะ ใช้ปืนนี้น่าจะยิงได้อยู่ เฮ้ยฟูนอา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 พี่ตาเร็วยังวะ อ้าวเช่ My God stay candy พี่ตาอยู่นู่นเหรอเฮ้ยพี่ตาซ่อนไปแล้วอ่ะ เราเราไปดูได้ไหมเราเราวิ่งดูใกล้ปะ ปืนนี้สามารถปาระเบิดได้นะพี่โจไม่ได้ปาหรอกมันยิงไปด้านหน้าดูดิ เพียง แปะพี่ตาดีกว่า เจ้าสี่ห่อสองหม้อใส่ไข่อ่ะคุณจะเข้าใจหรือไม่เฮ้ยกูว่าเราแค่เดินบนๆแค่นี้เราก็รอดแล้วผมว่าเราต้องเห็นพี่ตาเยอะกว่านี้ป่ะ พี่ตาคนเดียวเอาไม่อยู่เนี่ยกูแค่เดินวนๆอย่างเงี้ยก็สามารถเอาชนะมาได้แล้วเนี่ย ตาไหนวะเฮ้ยพี่ตามมาแล้วเฮ้ยทำไมกูแหลกวะ <laughs> พี่ตามมาแล้ว กูพี่ตาใครเร็วกันวะไอ้อะ เสียงอยู่ยังใกล้อ่ะ เฮ้ยแต่ว่ามีพิธานหลุดมาให้สองตัว โหเราเกิดมามันอยู่ใกล้กูเลย กูไม่ดุ้งเลยตะเกียบทำไมมันอยู่ดีมันว้ามาหากูวะ หูย พี่ตาล้านกูคน ผมต้องการกำลังเสริม ที่สามารถทำลายล้างพี่ตามาทูตได้ เขาไปกบดานก่อน นี่คือที่กบดานของเรา เราจะเสก ท่านลุงตู่มาช่วยเราสู้นะ อ่ะเพราะว่าลุงตู่เนี่ยเขามีปืนอยู่นะท่านผู้ชมเขาสามารถสู้กับตายมาสู้ได้ โอเคพวกเรา ตามผมมา เรามีศึกครั้งใหญ่จะมาสู้กันในครั้งนี้ นี่ไม่ใช่ศัตรูธรรมดาแต่คือวิทยมทูต ไหนพวกท่านพร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วครับพร้อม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 แล้วพร้อมแล้วโอ้ดีมาก งั้นไปลุยกันเลย ค่อยๆตามผมมานะ เพราะพี่ตายมาทูตนี้เขามีพลังค่อนข้างมหาศาลมากเขาสามารถชนทุกอย่างแล้วก็พังราบเป็นหน้ากองได้ แค่ตัวเดียวผมก็แทบเอาไม่อยู่แล้ว ทีนี้มันมีถึงสิบล้านกว่าตัว ท่านผู้ชม เอ้ย <laughs> ลูกตู้เห็นไหมมันตรงนั้นน่ะ นั่นคือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าพิตายมาทู เขาสามารถทำลายล้างโลกใบนี้ได้ แล้วนี่มันมีถึงหกสิบห้าล้านตัว ผมเลยจ้างพวกคุณมา ท่านนายก เออท่านนายกข้างหลังไปดูดิเขาแล้วเคลื่อนที่มานะ อย่างนู้น เห็นไหมพี่ตาเขาลังเลเขาไม่กล้าเข้ามาหาพวกเรา พวกเรามีเยอะ ท่านนายกดูสิ เห็นไหมเฮ้ยพวกผมก็เห็นนะพวกเขาอะดูน่ากลัวมากเลยนะ เออเราต้องไปสู้กับเขา เพราะฉะนั้น เออแต่ผมไม่มีปืนอะคุณเพชรเออเดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูเสกให้เดี๋ยวกูเสกให้ เอาปืนอะไรเอาเอาปืนพกครับโอเคเดี๋ยวกูหาปืนพกให้นะ เฮ้ยอ้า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 